สวัสดีครับ Hatchty Channel กลับมาแล้วนะครับวันนี้เราจะมาเปิดกล่องจับจับจับจากบ้านเกมช็อปนะครับในตอตอนะ ก็เป็นกล่องจับตัวโมเดลเนาะก็จับละหกสิบ บาทเองอ่ะก็ลองดูนะครับนี่ผมสั่งมา สองกล่องกล่องหนึ่งสามจับนะครับอีกกล่องหนึ่งห้าจับแถม หนึ่ง จับนะครับ ก็เปิดมาตัวแรกนะครับ ดูซิว่าจะได้อะไร มามาอ่ะหยิบไม่ออกอีกอ่ะออกมาสิไว้อืม แปลนออกสิออกอ่ะออกมาทั้งถุงนะตัวแรกนะครับคือเนซึโกะนะครับ ก็งานก็จะประมาณนี้เนาะ ก็น่ารักบ้องแบวดีผัวตั้งเชียว ตัวสองนะครับเป็นตัวหมาจาก Toy Story นะครับ ตัวสามนะครับเป็นแมวจากซูมนะครับการ์ตูนซูมนะ เกมซูมนะอืมของดิสนีย์เนาะ อันนี้วางละอ่าปั๊บปั๊บเดี๋ยววางโชว์ตรงนี้ก่อนอ่าโอเคอ่าคราวนี้เป็นกล่องที่มีหกตัวนะครับ ก็เริ่มแกะกันเลย ขีดซ้ายขีดขวานะ อืม อ่ะ ลองดูโอ้นี่ห่อมาเป็นห่อใหญ่ๆปั้นๆเลยนะ นี่อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละตัวดีกว่าว่าตัวแรกจะเป็นตัวอะไร อืม ตัวแรกนะครับเป็นเซนิสึนะครับ น่ารักมาก นี่ผมชอบงานตัวนี้มากเลยดูดิดูตาบ้องแบวดิโอความนั่งเนี่ย อืม ตัวที่สองนะครับทันจิโร่นะครับ โอ้หัวหลุดมาเลยนะครับ อืม นี่เดี๋ยวเราประกอบแป๊บหนึ่ง อืม เสียดายนะขาดอิโนสุเกะเนาะถ้ามีอิโนสุเกะตัวหนึ่งคงจะดีน่าดูเลยนะเนี่ยเป็นท่าตั้งท่านั่งเนี่ย ตัวที่สามนะครับเป็นเจ้าหญิงเมริด้านะครับจากดิสนีย์นะ นี่สาวกเจ้าหญิงก็คงชอบกันนะ งานโอเคอยู่นะ ในราคา หกสิบ บาทเนี่ย ตัวที่สี่นะครับเป็นคุโรโกะนะครับ ก็คือตัวเอกของเรื่องบาส สักอย่างนี่แหละเออเดี๋ยวผมชอบมากเลยผมตามดูสองซีซั่นเองแต่ยังไม่ได้ตามต่อเลยนะอ่ะ โอเค ตัวต่อไปนะครับ เป็นตัวซาโซรินะครับ จากนารูโตะนะ เป็นตัวแสงอุษานะครับ ที่ใช้ตัวหุ่นเชิดนะค่ะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะพอดีหน้าตามันดูไม่แม่นเท่าไหร่เลยอ่ะโอเค แต่คิดว่าน่าจะเป็นซาโซรินะ นะแล้วตัวสุดท้ายนะครับ น้องน้องโยดานะครับอ่ะแกะไม่ออกนี่ครับน้องโยดานะครับ ตัวนี้น้ำหนักดีมาก เออ นี่ก็ทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดเป็น เก้า ตัวนะครับ ก็ ลองไปดูได้ครับใน TikTok ที่ชื่อร้านว่าบ้านอะไรวะ อ่า นั่นแหละ อืม โอ้บ้านเกมช็อปนะครับ ลองไปติดตามดูได้นี่ก็จะได้ตุ๊กตาตัวน่ารักน่ารักอย่างนี้นะครับ เป็นเขาจัดกิจกรรมนะครับ จับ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 ละ หกสิบ บาทนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ส่งเร็วมากเลยนะ ผมเล่นเมื่อวันก่อนเอง ก็นี่ก็ทั้งหมดนะครับ ฝากติดตาม Hatchty Channel ด้วยนะ